บทที่ 4748 เมื่อหมาลานหันกลับมาที่สถาบันเบดฟอร์ดฮิลล์คอเรคชันนอลอินสติติวชั่นอย่างสมบูรณ์และเริ่มที่จะข่มขู่และเพลิดเพลินกับการรักษาแบบแยกส่วน เย่เชนซึ่งอยู่ในครอบครัวเฟได้รับเอกสารจากแวนโพจุนขอบคุณช่องข่าวกรองอันทรงพลังของวอลลองเดียนเอกสารนี้มีอาชญากรรมเกือบทั้งหมดที่เมยุเซินก่อขึ้นในสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาหลายปี มีข้อมูลที่พิมพ์ออกมามากกว่า 30 หน้าและเย่เฉินใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงในการอ่านทั้งหมดและเมื่อเขาอ่านเอกสารเหล่านี้ทุกคนก็โกรธมาก เขาไม่ได้คาดหวังว่าเมยุเซินนี้จะอยู่ในสหรัฐอเมริกาและก่ออาชญากรรมนับไม่ถ้วนต่อเพื่อนร่วมชาติของเธอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมามีคนอย่างน้อย 30 คนที่เสียชีวิตในมือของเธอทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งสามารถสืบย้อนไปถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาได้ มีคนจำนวนมากที่หายไปอย่างสมบูรณ์หลังจากที่ได้ติดต่อกับเธอ และเช่นเดียวกับหมาหลานมีคนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ถูกเธอโยนเข้าคุกอย่างไรก็ตามวังวอนลองยังไม่ได้จับร่องรอยของเมยุเซิน เพราะผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ปรากฏตัวในที่สาธารณะใดๆตั้งแต่เธอออกจาก Providence และบุคคลทั้งหมดอยู่ในสถานะระเหยเย่เฉินคาดการณ์ว่าแม้ว่าเมยุเซินจะหลบหนีแต่เธอจะไม่เพียงแค่ล้างมือ เนื่องจากตอนนี้ครอบครัวของเธอถูกจับกุมและยึดทรัพย์สินทั้งหมดแล้วเธอจึงต้องไม่เต็มใจในสถานการณ์นี้ ดังนั้นแม้ว่าเมยุเซินกำลังหลบหนีแต่ผู้หญิงที่ชั่วร้ายคนนี้ก็จะหาวิธีที่จะทำสิ่งเลวร้ายต่อไปและรับผลประโยชน์ที่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอนดังนั้นเย่เฉินจึงโทรหาว่านโปจุน ทันทีที่โทรศัพท์รับสายเขาก็พูดว่าโพจุนฉันได้อ่านข้อมูลทั้งหมดที่คุณส่งมาให้ฉันแล้ว ว่านโปจุนพูดอย่างละอายใจมากขออภัยคุณเย่เรายังไม่มีเบาะแสใดๆเกี่ยวกับที่อยู่ของเมยุเซินแต่ไม่ต้องกังวลฉันได้แจ้งผู้ให้ข้อมูลทั้งหมดในวังวอนลองในสหรัฐอเมริกาแล้วตราบใดที่คุณพบว่าที่อยู่ของเมยุเซิน ร่องรอยจะเป็นคนแรกที่เข้าใจแนวโน้มเย่เชนกล่าวว่าตอนนี้ฉันสงสัยว่าเมยุเซินนี้ควรจะก่ออาชญากรรมอีกครั้งในไม่ช้าและตอนนี้ฉันควรหาวิธีที่จะติดตามเบาะแส วันโปจุนกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ ในส่วนนี้ของสหรัฐอเมริกาเมืองส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับการเฝ้าระวัง 100% ไม่ต้องพูดถึงขอบเมืองชนบทและเครือข่ายการคมนาคมที่ขยายไปทุกทิศทุกทาง และที่แย่ที่สุดคือการที่มากกว่านั้นทางหลวงฟรีกว่า 90% และไม่มีตู้เก็บค่าผ่านทางหมายความว่าไม่มีระบบบันทึกและนับยานพาหนะที่ขับบนทางหลวง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะจับความเคลื่อนไหวของพวกเขาหลังจากที่พวกเขาออกจาก Providence เย่เฉินคิดเกี่ยวกับมันและพูดว่าแม้ว่าเมยุเซินและคนอื่นๆจะระเหยไปแต่เป้าหมายของพวกเขาก็ยังอยู่ที่นั่นตราบใดที่พวกเขาไม่หยุดอย่างสมบูรณ์เราก็สามารถหาเบาะแสได้ หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง โบจุนคุณมีคนจาก Providence ตรวจสอบนามแฝงของเหมย หยูเจิ้นเฉินหลีผิงประวัติทางสังคมทั้งหมดของผู้หญิงคนนี้ในช่วงเวลานี้ ฉันอยากรู้ว่าเธอติดต่อกับชาวจีนและชาวจีนคนใดบ้าง ตราบใดที่คนที่เธอติดต่อด้วยอย่างลึกซึ้งมีแนวโน้มที่จะเป็นเป้าหมายของเธอ เราสามารถเริ่มจากเป้าหมายของเธอและอาจหาที่อยู่ของเธอได้ วันโพจันรีบพูดว่า เอาละคุณเย่ลูกน้องคนนี้จะจัดการเดี๋ยวนี้ หลังจาก1 ชั่วโมงเย่เชนได้รับโทรศัพท์จากแวนโพจุน แวนโพจุนทางโทรศัพท์พูดกับเย่เชน คุณเย่คนของเราได้สอบสวนในโปรบิเดนและพบว่าเมยุเซินยังคงติดต่อใกล้ชิดกับคนจีนในท้องถิ่นอย่างน้อย6 คน แต่เนื่องจากแม่ยายของคุณเขาขาดการติดต่อกับคนเหล่านี้หลังเกิดอุบัติเหตุ มาเว่นเย่ถามว่าอะไรคือตัวตนของคนทั้ง6 คนนี้ บทที่ 4749 แวนโพจุนกล่าวว่าโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาก็เหมือนกับแม่สามีของคุณ พวกเขาทั้งหมดมาที่สหรัฐอเมริกาเพื่อเยี่ยมญาติ 4 คนได้จองตั๋วเครื่องบินเพื่อกลับไปจีนแล้วและจะกลับไปประเทศจีนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอย่างไรก็ตาม ที่นี่มีหญิงชราคนหนึ่งที่อพยพเข้ามาก่อนหน้านี้ และเมยุเซินมีจำนวนการโทรกับเธอมากที่สุดในบรรดา6 คนเหล่านี้ หญิงชรา เย่เฉินถามอย่างสงสัย หญิงชรายังเป็นเป้าหมายในการขนส่งของเถื่อนด้วยหรือ วันโพจันกล่าวว่า นี่ยังไม่แน่ เย่เฉินกล่าวว่ามันง่ายมากที่จะตรวจสอบสิ่งนี้คุณตรวจสอบบันทึกเที่ยวบินของหญิงชราคนนี้ในสายการบินในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพื่อดูว่าเธอกลับมาที่จีนบ่อยหรือไม่และเมื่อไหร่ที่เธอกลับมาจีนครั้งสุดท้าย โอเควันโพจุนพูดทันทีเดี๋ยวก่อนฉันจะให้แฮกเกอร์ดึงข้อมูลจากช่องโหว่ในระบบการบินพลเรือน หลังจากพูดแล้วว่านโพจุนก็พูดสองสามคำกับคนรอบตัวเขาและในเวลาไม่ถึงนาทีเขาก็พูดกับเย่เฉินว่าคุณเย่ฉันได้ตรวจสอบที่นี่แล้วมันค่อนข้างแปลกเล็กน้อยหญิงชราคนนี้มีอายุอย่างน้อย20 ปี เธอไม่เคยกลับมาจีนเลยและในช่วง20 ปีที่ผ่านมาเธอไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลย แปลกเย่เฉินขมวดคิ้วและพูดว่าคนที่ไม่ได้อยู่บนเครื่องบินมา20 ปีแล้วแต่ยังเป็นหญิงชราอยู่เหมยหยูเจินจะมีค่าอะไร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันวันโพจุนรีบพูดฉันจะส่งคนไปพบหญิงชราคนนี้ทันทีและตรวจสอบสถานการณ์ของเธออย่างระมัดระวังเย่เฉินกล่าวว่าไม่ต้องรบกวนช่วยข้าดูองค์ประกอบครอบครัวของหญิงชราคนนี้ได้ วันโปจุนกล่าวว่าคุณเย่ฉันมีข้อมูลอยู่ที่นี่หญิงชราชื่อโจบีหัวเธออายุ73 ปีเธอมีลูกชายเพียงคนเดียวปีนี้เธออายุ40 ปีเมื่อ20 ปีที่แล้วเธอถูกพาตัวมาจากประเทศจีนแต่หญิงชรามาเอง ภรรยาของนางควรจะไปแล้ว มาเวนเย่ถามอีกครั้งว่าคุณพบที่อยู่ของบ้านของพวกเขาหรือไม่มาดูกันว่าบ้านของพวกเขาอยู่ในชุมชนระดับไหนในโปรบิเดนซ์ วันโพจันตอบในภายหลังคุณเยซึ่งหญิงชราอาศัยอยู่พรอวิเดนซ์เป็นชุมชนที่ค่อนข้างโทรมคนจีนส่วนใหญ่ไม่ได้อาศัยอยู่ที่นั่นโดยทั่วไปแล้วจะเป็นชาวลาตินและแอฟริกา เย่เฉินอดแปลกใจไม่ได้เล็กน้อยและไตร่ตรอง เรื่องนี้ค่อนข้างแปลกมีเหตุผลว่าสภาพครอบครัวของหญิงชราคนนี้ควรเป็นเรื่องธรรมดามากและคาดว่าไม่มีสมาชิกในครอบครัวในทันทีประเทศและเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับไปประเทศจีนเมยุเซิน มีเป้าหมายในการเข้าหาเธออย่างไร ผ้าขนสัตว์ฉันไม่อยากจะเข้าใจเรื่องนี้ด้วยซ้ำ วันโพจุนกล่าวว่าฉันยังพบวิดีโอการเฝ้าระวังของหญิงชราคนนั้นเธอยังคงทำงานในร้านอาหารจีนและเธอยังคงทำงานเมื่ออายุมากขนาดนี้แล้วแต่สถานการณ์ที่บ้านน่าจะยากมาก เย่เฉินขมวดคิ้วและถามต่อไปว่าแล้วลูกชายของเธอละในเมื่อลูกชายของเธอเคยเป็นนักเรียนสาธารณะมาก่อนเขาต้องสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงและรายได้ของเขาต้องไม่ต่ำเกินไปใช่ไหม แวนโพจุนอธิบายว่าสถานการณ์ของลูกชายของเธอค่อนข้างน่าสังเวชในช่วงปีแรกๆเขามีรายได้ที่ดีเขาทำงานเป็นผู้อำนวยการด้านเทคนิคในบริษัทข้ามชาติแต่ตั้งแต่เขาอายุ 35 ปีเขาก็ได้หางานทำถูกไล่ออกแล้วหางานใหม่ รายได้ก็ลดลงเรื่อยๆตกงานมาปีกว่าแล้วนี่บ้านของครอบครัวก็ถูกระงับไป 2-3 เดือนตอนนี้ธนาคารกำลังจะเข้ายึดบ้านลูกชายเพิ่งขับรถครอบครัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อนรถพาณิชย์ในนี้ขายไปแล้ว และตอนนี้ก็พูดได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีกำแพงสี่ด้านนึกไม่ออกว่าทำไมนักเรียนชั้นยอดที่จบจากมหาวิทยาลัยดังๆนั้นช่างน่าเวทนายิ่งนัก เย่เฉินกล่าวเบาๆว่า สถานการณ์แบบนี้ยังคงเป็นเรื่องธรรมดามากในบริษัทขนาดใหญ่สำหรับบริษัทขนาดใหญ่บางแห่งพนักงานที่มีอายุมากกว่าทำงานมานานเกินไปและมีคุณสมบัติที่เก่าเกินไปแต่เงินเดือนของพวกเขาสูงอย่างน่าประหลาดใจ และเนื่องจากพวกเขาอายุมากร่างกายทรุดโทรมและมีครอบครัวที่ต้องกังวลจึงสู้ไม่ได้และความสามารถในการเรียนรู้ของฉันก็ไม่ดีเท่าคนหนุ่มสาวสำหรับบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้หากพวกเขาแทนที่คนวัยกลางคนเหล่านี้ด้วย คนหนุ่มสาวไม่เพียงแต่สามารถลดต้นทุนได้มากและคนหนุ่มสาวใหม่ก็มีแรงจูงใจอย่างมากเช่นกันและสามารถบีบคั้นเอาเป็นเอาตายได้มากว่า10 ปี หลังจากพูดแล้วเย่เฉินกล่าวอีกครั้งว่าเมื่อชายวัยกลางคนเช่นนี้ถูกไล่ออกระดับเงินเดือนจะลดลงเมื่อพวกเขาได้รับการว่าจ้างใหม่คนหนุ่มสาวมักจะเปลี่ยนงานและได้รับค่าจ้างที่สูงขึ้น ในขณะที่คนวัยกลางคนส่วนใหญ่เปลี่ยนงานมากขึ้นเรื่อยๆค่าจ้างที่ต่ำกว่า วันโพจันเอาจริงเอาจังและถอนหายใจนายทุนนี่โหดร้ายที่สุดจริงๆว่านโปจุนจำบางอย่างได้และพูดอย่างรวดเร็วว่าอ้อเมื่อกี้ฉันเช็คระบบการบินพลเรือนลูกชายของโจบีหัวคนนี้จองตั๋วไปเม็กซิโกวันมะรืนนี้บางทีเขาอาจจะไปทำงานในเม็กซิโก เย่เฉินประหลาดใจมากขึ้น ไปทำงานที่เม็กซิโกสถานที่นั้นยากจนกว่าสหรัฐอเมริกามากและถือได้ว่าเป็นสถานที่วิสามัญฆาตกรรม คนปกติสามารถไปทำงานที่นั่นจากสหรัฐอเมริกาได้อย่างไร นี่ไม่ชัดเจน วันโพจันทร์กล่าวว่า ฉันยังพบบันทึกการตรวจร่างกายของลูกชายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งทำที่โรงพยาบาลในพรอวิเดนซ์ การขึ้นทะเบียนโครงการตรวจสุขภาพเป็นการเข้าสู่งาน คณะแพทย์ ควรทำข้อสอบเพื่อหางานทำ เย่เฉินฮัมเพลงและไม่ได้คิดอะไรมากในตอนแรก อย่างไรก็ตามจู่ๆเขาก็จำบางอย่างได้และพูดว่า โปจุนข้อมูลที่คุณให้มาตอนนี้แสดงให้เห็นว่าคนจำนวนมากที่ติดต่อกับเหมยหยูเจิ้นได้หายตัวไปและไม่ทราบที่อยู่ของพวกเขาใช่ไหม ใช่ วันโพจันทร์กล่าวว่า คนเหล่านี้ลงทะเบียนในระบบตำรวจว่าสูญหาย และไม่พบพวกเขาเลย เย่เฉินขมวดคิ้วและพูดขึ้นทันทีว่า ตรวจสอบคนหายเหล่านี้อย่างรวดเร็วและดูว่าพวกเขาหายไปไหนจากไฟล์ของพวกเขา มุ่งเน้นไปที่การตรวจสอบว่าพวกเขาเคยไปเม็กซิโกก่อนที่พวกเขาหายหรือไม่